บรรยากาศของบ้านสวนกลาง สวนทุเรียนนะครับ เป็นรีสอร์ทที่จันทบุรี นะครับ เป็นบ้าน หลังเล็กๆอยู่กลางสวน เหมือนกระท่อมน้อยปลายนาอะไรอย่างนั้นนะครับ ให้ดูบรรยากาศ ข้างนอก มีระเบียงนิดหนึ่ง นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น สระน้ำ แล้วก็เป็นสวนไผ่สวนทุเรียนด้านหลัง มีระเบียงนั่งเล่น นะครับ ก็ หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับ นี่คือบรรยากาศ ของ ที่พัก ที่จันทบุรี เป็น สวน บ้านสวน นะครับ กลางสวนทุเรียน นี่คือทางเดินจากด้านหน้ามาประมาณสัก 400 เมตรเห็นจะได้นะครับ เป็นสวนทุเรียน นี่คือทางเดินตอนนี้ฝนตกนะครับ ตอนนี้ฝนตก นี่หลังนี้นะครับ แล้วก็มี ที่พักอื่นๆอีกมากมาย ฝนตก ไม่ค่อยสะดวกในการถ่ายทำนะครับทุเรียน ตอนนี้ทุเรียนก็มีแล้ว ทุเรียนนะครับ ฝนตกนะครับต้องรีบเดิน ให้ดูแบบรวดเร็วบรรยากาศ รอบๆสวน ต้องรีบเดินนะครับขณะนี้ฝนตก ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืน ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำ ไม่มีใครอาบนะครับฝนตกวันนี้ นะครับอันนี้เป็นลานจอดรถด้านหน้า บรรยากาศรอบๆที่พักนะครับ บ้านสวนซูอิดรีสอร์ทจันทบุรี ฝนตก ตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืน ตั้งแต่ตอนตี 4นะครับ ตอนนี้ก็ยังพรำๆ นี่คือบรรยากาศ ภายใน ซูอิดรีสอร์ท